สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันพฤหัสนะครับที่สิบนะฮะเดือนสิงหานะแล้วก็วันนี้ก็มีฤกษ์งามยามดีครับหลายฤกษ์เลยนะฮะฤกษ์นุ่งห่มเสื้อผ้าใหม่อ่าก็เรียกว่า บางคนซื้อเสื้อผ้ามานะครับแล้วต้องการหาวันพิเศษพิเศษนะครับเผื่อจะมีเสน่ห์อ่าก็ใช้ได้นะคนสมัยก่อนเขาก็ใช้นะฮะฤกษ์งามยามดีกันในเรื่องการตัดผ้าเย็บผ้าและนุ่งห่มเสื้อผ้าใหม่นะครับแล้วก็เรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมนะครับเรื่องทำสวยทำหล่อนะ เสื้อผ้าหน้าผมนะครับแต่งตัวแล้วก็ซื้อของสำคัญนะฮะที่ อาจจะพอจะมีราคาหน่อยนะครับก็สามารถซื้อนะครับในช่วงวันนี้ได้นะฮะแล้วก็จะได้เรียกว่าฤกษ์ดีซื้อแล้วจะได้ไม่ต้องไปเคลมประกันอะไรนะครับไวเกินนะครับแล้วก็ เรื่องของการทำงานนะครับตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญเกี่ยวข้องกับการงานก็ได้นะฮะแล้วก็เรื่องของการเจรจาติดต่อต่อรองนะฮะซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนอะไรก็ตามแนวโน้มสำเร็จทำสัญญาก็ได้นะครับแล้วก็ ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบ้านและรถนะฮะตัดสินใจเรื่องสำคัญเกี่ยวข้องกับบ้านและรถแล้วก็ความรัก ขอคืนดี ขอให้แฟน มาซื้อของให้อะไรก็ว่าไปนะฮะรวมถึงเรื่องของ การขอพรนะครับไหว้พระขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะช่วยเหลือขอผู้ใหญ่เมตตานะฮะเอออะไรก็ตามนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการพูดเพื่อ โน้มน้าวใจใครให้เชื่อถือเราแล้วก็ให้ ทำตามที่เราต้องการประมาณนี้นะฮะนี่คือวัตถุประสงค์นะครับเลิกวันนี้เลิกหลายอย่างฤกษ์ดีนะใครที่จะคิดอ่านทำอะไรสำคัญสำคัญก็ใช้วันนี้ได้ครับโอเคนะฮะ เออเนาะสิบสิงหาเนาะถึงว่าฤกษ์ดีโอเคครับต่อมาเรื่องของแต่แต่นะฮะ วันที่สิบเอ็ดถึงสิบเอ็ดสิงหานะครับถึงสามสิบสิงหา ดาวพุธโคจรวิปริตนะครับ ดาวพุธคือการติดต่อการสื่อสารการเจรจาการพูดคุยนะฮะเมื่อโคจรวิปริตเนี่ย มันก็จะมีเหตุให้ถูกเลื่อนนัดผิดนัดกันได้ง่าย อุปกรณ์สื่อสารส่วนตัวมันเสียมันหายมันพังนะฮะ แอปล่มนะฮะหรือว่าโทรศัพท์เจ๊งนะครับหรืออะไรก็ตามนะฮะที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารและการนัดหมายแล้วก็เอกสารสูญหายไฟล์ข้อมูลสูญหายนะครับอันนี้ผมจะค่อยๆไล่เรียงเอองี้ดีกว่าเดี๋ยวผมทำคลิปแยกต่างหากดีกว่าเพราะว่า ดูแล้ว สิบเอ็ดถึงสามสิบ นะครับไม่ธรรมดามีหลายเรื่องที่ต้องทักต้องเตือนเราจะได้ ดูว่าอะไรที่ มันตรงกับเรานะครับเราจะได้เอาไปใช้เรื่องใดที่มันไม่เกี่ยวกับเราเราก็โอเคฟังหูไว้หูแต่ว่าถ้าไปเกี่ยวกับเพื่อนพวกเพื่อนฝูงคนรู้จักหรือแฟนหรือลูกก็เตือนเขาหรือว่าให้เขาฟังก็ได้นะครับมันก็ช่วยได้ดาวพุธนี่มันมัน มันวุ่นวายนะฮะมันค่อนข้างจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องครับจากนี้ไปเดี๋ยวคุณจะเห็นการสับขาหลอกนะฮะ เราพูดคือการสื่อสารหรือว่าข้อมูลนะฮะ เมื่อโคจรวิปริตมันเหมือนกับการถูกสับขาหลอกนะฮะ จริงในเท็จเท็จในจริงอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหกันมั่วเต็มหมดเลย ให้จับสังเกตดีๆคนจะโกหกกันเยอะนะครับแล้วก็ โกหกหลอกลวงกันเยอะนะครับ วางกับดักไว้วางยาไว้โอ้โหเพียบเลยนะฮะใครทำงานก็ต้องระมัดระวังช่วงนี้นะครับโอเคครับเลขสีมงคลครับมีดังนี้ฮะนะฮะตอนนี้เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยลืมนะปกติจะลืมเลขสีมงคลเป็นระยะบ้างครับแต่ช่วงนี้มันท่องในหัวนะฮะเลขสีมงคลเลขสีมงคลระหว่างที่พูดไปนะครับ ก็เลยไม่ลืมต่อมาเรื่องของเลขครับเลขที่ถูกโฉลกครับหรือว่าใช้ได้แล้วก็ใช้ได้ดีพิเศษครับเลขหนึ่งเลยนะฮะใช้หนึ่งนะเลขต่อมาครับคือเลขหกนะครับหนึ่ง หกนะฮะแล้วก็สามแล้วก็สี่นะฮะหนึ่ง หก สาม สี่แล้วก็เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกครับหรือว่าเลี่ยงๆนะฮะคือเลขเจ็ดนะครับสีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้ฮะสีแรกครับคือสีแดงนะครับสีต่อมาสีฟ้านะฮะสีต่อมาสีเหลืองครับสีสุดท้ายครับสีดำนะฮะส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆหรือมักไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับคือสีม่วงนะครับสีเดียวนะฮะแล้วถ้าต้องเลือกซ้ายหรือขวานะฮะให้เลือกขวานะครับถ้าจำเป็นต้องเลือกนะซ้ายหรือขวานะครับประมาณนี้นะนะ นี่เมื่อกี้หน้าจอผมมันขึ้นว่า low battery นะฮะ เพราะฉะนั้น ไม่แน่ใจว่ามันจะอัดทันหรือเปล่าหรือต้องรีบๆหน่อยนะฮะแต่มันก็ตามเวลานะประมาณนี้นะครับมันลุ้นนิดนึงฮะเพราะว่าไม่ได้เสียบ อยู่ระหว่างที่อัดเนี่ยผมไม่มันไม่มีตัวเสียบนะฮะก็เลยอัดเข้าไปด้วยครับก็เลยต้องลุ้นหน่อยนะครับโอเคนะต่อมาเรื่องของเมื่อสักครู่ที่บอกนะฮะเรื่องของดาวพุธที่จะโคจรวิปริตนะครับก็ระวังคนหลอกลวงนะฮะแล้วก็ถ้าคุณต้องทำสัญญาเอกสารในช่วงนี้คุณต้องตรวจเช็คดีๆนะครับดูดีๆเลยถ้าต้องคุยเรื่องสำคัญหรือต้องรายงานผลอะไรกับใครครับกับผู้ใหญ่หัวหน้า มันเหมือนกับว่ามันจะหลุดหลงลืมได้ง่ายแล้วถูกตำหนินะฮะเนี่ยคือสิ่งที่ต้องระวังต้องรัดกุมแบบที่สุดนะครับนี่นะต้องระวังด้วยนะครับ แล้วก็ระวังของหายนะฮะช่วงนี้ของหายนะครับของส่วนตัวของใช้อะไรพวกนี้โทรศัพท์มันจะมีปัญหานี่ประมาณนี้นะครับ โอเคนะ วันก่อนผมไป วัดท่าซุงมานะครับ ไม่ได้ไปมานานนะผมปกติก็ไปไปอยู่ช่วงหนึ่งก็จะไปเยอะหน่อยไปบ่อยหน่อยแล้วก็ไม่ได้ไปมาหลายปีเหมือนกันนะฮะแต่แรกสุดเลยนะครับผมว่าเพื่อนๆน่าจะเคยไปนะที่อุทัยนะครับ วัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะฮะก็ ไปครั้งแรกๆนะฮะก็สมัยสี่สิบกว่าปีที่แล้วนะผมไปมานะฮะสี่สิบปีได้นะครับไปมาครั้งแรกๆนะฮะโอ้บรรยากาศดีมากยังจำความรู้สึกแวบๆในหัวได้เลยสี่สิบปีที่แล้วนะฮะ บรรยากาศแบบพื้นที่ใหญ่ถูกไหมฮะแล้วก็วัดสวย แล้วก็มี เรียกว่าธรรมชาติเยอะนะฮะ แล้วพอมารอบนี้นะฮะใครที่เพิ่งไปล่าสุดบ้างโอ้โหคนละ คนละอารมณ์เลยนะมันมี สิ่งปลูกสร้างเยอะนะฮะแล้วก็สถานที่ไหว้พระเยอะนะครับดังนั้นถ้าใครที่ ผ่านก็สามารถไปไหว้ได้นะฮะแล้วฝั่งตรงข้ามก็จะมีให้อาหารปลานะครับเออผมลืมบอกเลยให้อาหารปลานี่ ถ้าใครที่แบบอยากไหว้พระนะครับเอาเคล็ดเอาความเป็นมงคลนะฮะต่อตนเองนะฮะหรือต่อครอบครัวครับในช่วง ครึ่งปีหลังก็คือเนี่ยนะฮะช่วงนี้ได้นะฮะ ให้ไหว้พระ ที่อยู่ใกล้แม่น้ำนะครับ ลองไปไหว้หรือขอพรก็ได้นะสมมติว่าใครที่ คืออยากให้งานมันดีขึ้นนะหรือว่ากำลังลุ้นผลการแข่งขันอ่าหรือว่า ลูกสอบอยู่นะครับก็อยากให้สอบได้คือเรียกว่าเพิ่มความเป็นสิริมงคลนะฮะให้ไหว้พระนะครับวัดไหนก็ได้นะฮะวัดที่ใกล้แม่น้ำหรือว่าติดแม่น้ำก็ได้ครับ ผมเช็คตัวเองดวงตัวเองดูก็เลย มาลงล็อกที่วัดนะครับวัดท่าสูงนะฮะก็เลยไปไหว้พระขอพรมาครับจริงๆดวงชะตามันดูแต่ละคนได้เพราะว่า ดวงถูกโฉลกนะฮะกับ เรื่องของการไหว้พระนะครับในรูปแบบไหนนะฮะที่จะเสริมแล้วก็ตรงกับดวงชะตาของเราในแต่ละช่วงมากที่สุดนะฮะนี่แหละนะ โอเคนะฮะก็แต่บอกรวมๆได้นะฮะว่ามีโอกาสก็ไปนะฮะโอ้แต่จังหวัดอุทัยนี่เป็นจังหวัดที่ผมชอบนะ โดยเฉพาะตลาดนะฮะมันมีความสงบมากเลยมันเหมือนกับเราย้อนอดีตนะฮะใครที่ มีใครที่เคยไปนะฮะตามต่างจังหวัดต่างอำเภอลองนึกภาพนะฮะ ในยุคปัจจุบันนี่แหละนะครับต่างจังหวัดไกลๆหน่อยหรือว่าต่างอำเภอต่างตำบลด้วยนะฮะสภาพบ้านจะเป็นบ้านไม้ถูกไหมฮะแล้วก็สองชั้นนะครับแล้วก็เรียงกันยาวๆนะครับแล้วก็มีความเป็นระเบียบ เนี่ยมันมีบรรยากาศแต่ว่าค้าขายช่วงนี้เยอะมากครับมันไม่ค่อยมีตึกสูงนะครับผมเลยชอบจังหวัดที่ไม่ค่อยมีตึกสูงนะฮะ เนี่ย เลยอาหารอร่อยด้วยนะครับเออมันมีร้านอาหารร้านหนึ่งนะครับมาเปิดใหม่นะฮะแต่คงเปิดได้นานแล้วแหละเพราะผมเพิ่งไปครั้งแรกนะฮะแกแนะนำนะฮะที่อุทัยชื่อร้านไทยนะฮะทอ ทหารไม่หันอากาศยอยักษ์ร้านไทยนะฮะบรรยากาศก็โอเคเป็นบ้านเป็นบ้าน บ้านเก่าๆนะฮะแต่ไม่ใช่แบบบ้านเก่าโบราณนะแต่ว่าบ้านยุคสัก สามถึงสี่สิบ ปีที่แล้วนะฮะแล้วก็มีบริเวณบ้านแล้วก็มาทำเป็นร้านอาหารอร่อยมากโดยเฉพาะขนมนะฮะผมชอบทานลูกชุบนะครับเขามีขนมไทยโบราณโบราณเยอะและไม่หวานนะฮะผมชอบตรงที่มันไม่หวานเพราะฉะนั้นใครที่ มีโอกาสและมีทางผ่านหรือจะแวะนะฮะชื่อร้านนี้อร่อยนะครับ ทานได้อร่อยนะครับ แล้วก็มีปลานะฮะจังหวัดอุทัยนี่เป็นจังหวัดที่แม่น้ำสแกกังเนาะเพราะฉะนั้นอาหารจานปลาเยอะนะครับอร่อยด้วยก๋วยเตี๋ยวปลามันมีก๋วยเตี๋ยวปลาแรดนะครับปกติเราก็จะเป็นปลา ปลากรายปลาอะไรทั่วไปถูกไหมฮะแต่ว่าที่นี่มันปลาแรดนะฮะเป็นชิ้นเลยนะครับชิ้นแล้วก็เยอะด้วยนะครับแล้วไม่คาวนะฮะอร่อยนะครับต้มยำนะปลากรายอร่อยมากนะครับ โอเคนะ มาเล่าให้ฟังนะครับว่าผ่านๆที่ไหนบ้างนะครับ แล้วก็วันนู้นไปนะฮะลำปางมาฮะก็เออแต่ลำปางนี่วันหยุดเขานี่เงียบนะผมว่าเป็นเมืองที่ค่อนข้างเงียบในระดับนะฮะวันหยุดนะฮะเสาร์อาทิตย์เนี่ยเงียบเงียบพอสมควรนะฮะขับรถไปเอ๊ะทำไมคนไปไหนกันหมดนะฮะหรือเราไม่รู้แหล่งกันเลยนะฮะก็เลยไปไหว้ พระที่วัดนะครับแต่ว่าเมืองค่อนข้างเงียบๆสงบดีครับน่าน่าสนใจนะครับเป็นอีกเมืองที่นอนแล้ว ฝันดีนะครับโอเคนะหลักๆประมาณนี้นะครับขอบคุณ Super Thanks นี่ผมลืมนี่เลยเนี่ยลืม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 เลยนะครับดวงชะตานี่ฮะ ชาวแต่ละราศีนะครับนี่ จากนี้ไปจนถึงสิ้นปีใช้ชีวิตอย่างไรดีนะครับนี่ลองเข้าไปดูครับผมลงในสิบสองราศีครบแล้วนะฮะลงไปใน playlist นะครับจากนี้ไปถึงสิ้นปีนะฮะใช้ชีวิตอย่างไรดีเพราะว่าผมจะดูดวงโดยรวมทั้งหมดเลยนะฮะจุดอ่อนจุดแข็งดาวอะไรร้ายๆจะได้งานแต่ละราศีเราต้องแก้ยังไงนะครับแต่ว่าหลักๆคือเราจะใช้ชีวิตแบบไหนนะฮะจะเปลี่ยนงานดีไหมหรือว่าแฟนช่วงนี้เป็นอย่างไรนะครับความรักเราต้องประคองไว้หรือว่าเราจะยังไงดีหรือว่าเรื่องของเงินนะฮะมันจะรอดปลอดภัยไหมนะฮะแล้วจะอยู่ได้ถึงแค่ไหนก็เนี่ยครับลองเข้าไปดูได้ฮะผมลงไปใน playlist นะครับนี่ครับก็หัวข้อกันนะฮะดวงชะตาสิบสองราศีนะฮะจากนี้ไปถึงสิ้นปีนะฮะใช้ชีวิตอย่างไรดีนะครับเพราะว่าเราจะได้เห็นแผนที่ชีวิตยาวๆเพราะเราดูดวงแต่ละวันเราจะรู้ว่าพรุ่งนี้เป็นอย่างไรแล้วนะครับ หรือว่ารายเดือนเป็นยังไงแล้วแต่ว่า ดูจนถึงสิ้นปีเราจะได้เห็นโอ้เรารอดเนาะโอ้เงินเราหนักนะเราจะได้เตรียมการตั้งแต่วันนี้นะครับเนี่ยคือ ข้อดีของการดูดวงนะฮะเราจะได้เห็นแผนที่ชีวิตนะจะได้เดินทาง อย่างน้อยก็ไม่ต้องหลงทางบ่อยๆนะครับจะได้ไปถึงจุดหมายได้ไวๆนะฮะโอเคครับขอบคุณ Super Thanks แล้วก็ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาเจอกันทุกวันนะครับดูดวงสิบสองราศีครับราศีเมษครับพฤษภราศีเมถุนฮะเริ่มที่เมษนะครับวันนี้เมษนะครับยังเป็นวันที่ดีนะครับในการทำงานนะครับหรือว่าในการหาตังค์นะฮะในการเดินทางนะครับวันนี้ทำกิจกรรมอะไรได้หลากหลายอย่างแล้วก็แต่ละอย่างก็ประสบความสำเร็จด้วยนะครับ มันมีข้อนึงครับในช่วงนี้คนราศีเมษที่ต้อง เน้นนะฮะคือ อะไรที่เราอยากทำบ้างนะฮะอะไรที่เราอยากเคลียร์อยากแก้ปัญหาอยากเจรจาอยากพูดคุย อยากนัดหมายอะไรก็ตามครับ ช่วงนี้สามารถทำได้นะฮะจังหวะมันเป็นจังหวะที่ดวงมันเริ่ม speed งานได้นะครับแต่ทีนี้ต้องเตือนนิดนึงว่ามันจะมีดวงแบบ หลุดหลงลืมเล็กๆน้อยๆครับอยู่ตลอดเวลาได้นะครับฉะนั้นก็ต้องรอบคอบด้วยนะครับในระหว่างที่คุณ speed แล้วก็ในระหว่างที่ทำอะไรได้หลากหลายอย่างแบบนี้นะครับแล้วก็ผลงานเป็นที่น่าพอใจ แล้วก็ระยะเนี้ย แต่ต้องเตือนนะครับในช่วงนี้มีคนนินทาคุณอยู่นะ หรือไม่ก็กลั่นแกล้งกำลังแกหรือว่าอิจฉาริษยานะครับอะไรก็แล้วแต่นะฮะแต่อย่างน้อยก็ เรียกว่ามีคนไม่ค่อยชอบอ่าไม่ค่อยชอบ ไม่ค่อยชอบเรานะครับประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นเราจะได้รู้ตัวไว้ว่าไม่ใช่เราไม่ดีนะฮะเราจะได้ระวังนะฮะเพราะว่าบางทีเราทำอะไรก็คิดว่าเออเราดีกับทุกคนทุกคนก็น่าจะดีกับเราไม่ครับ มันเราดีกับทุกคนแต่ว่าทุกคนไม่ดีกับเราก็มีนะฮะฉะนั้นก็เตือนไว้เพราะว่าอยู่ๆอาจจะมีปัญหาหรืออยู่ๆคุณไปพูดไปเล่าอะไรที่มันสำคัญสำคัญนะครับ บางทีไปเจอคนที่เขาแอบเก็บข้อมูลของเราอยู่แล้วเอาไปพูดกับคนอื่นนะครับในทางในเรื่องที่เราพูดถึงเขานะครับมันจะเสียหายนะครับฉะนั้นที่ต้องระวังคือปากคนแล้วก็การ ร่วมงานนะครับกับคนที่ ไม่ค่อยเก่งนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้งานมันเสียหายหรือว่างานมันมีปัญหานะครับแปลว่าคนราศีเมษครับจากนี้ไปนะฮะมุมดาวระมัดระวังเรื่องงาน แต่ว่าสปีดงานเต็มที่ได้เพราะว่าจังหวะดวงมันมา แล้วก็ทำอะไรได้หลากหลายอย่างในสิ่งที่เราคิดที่เราทำผลงานน่าพอใจ แต่ มีคนอิจฉาริษยากลั่นแกล้งรังแกฮะเพราะดาวประจำตัวเราคือดาวอังคาร ดาวเสาร์โคจรทับนะฮะ ดาวเสาร์นี่มันเป็นดาวที่มันคือศัตรูนะฮะกับดาวประจำตัวของเราฉะนั้นแปลว่ามันก็มีคนหมั่นไส้นะระมัดระวังด้วยนะครับเงินหมุนทันครับ มีค่าใช้จ่ายจุกจิกค่อนข้างเยอะแต่ว่ายังพอจะหมุนเงินทันแล้วก็มันมีดวงเกี่ยวกับการซื้อข้าวของเครื่องใช้นะครับในสิ่งที่เราจำเป็นนะครับฉะนั้นช่วงนี้ค่าใช้จ่ายต่างๆเยอะเป็นพิเศษนะฮะก็ให้เตือนนิดนึงว่าอะไรยังไม่จำเป็นก็เบรกไว้ก่อนแต่ข้อดีถ้าช่วงนี้พยายามหาเงินทุนสำรองด้วยนะครับอะไรที่มันจะเป็นเงินทุนสำรองลองหาลองมองหาลองขยับบ้างนะครับมันก็จะทำให้เราไม่เครียดเกินนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปช่วงเดือนนี้ใช้เงินหลายเรื่องเลยผมเชื่อว่าคุณพอรู้เลยว่าอะไรบ้าง แล้วก็เรื่องของครอบครัวนะฮะค่าใช้จ่าย เกี่ยวกับคนในครอบครัวนะครับก็เริ่มมาด้วยนะครับ โอเคเนาะแล้วก็ประการต่อมาครับเรื่องของ ค้าขายนะฮะ วันนี้ขายดีครับผมเน้นย้ำเรื่องเงินทองและกำไรแล้วก็หาวิธีหารายได้พิเศษหรือว่าคุยเรื่องผลประโยชน์นะฮะ ในช่วงวันสองวันนี้ครับดวงยังดีอยู่นะฮะในเรื่องผลประโยชน์นะ ดาวพระจันทร์นะฮะโคจรเป็นมหาอุดนะครับอยู่ตำแหน่งการเงิน มันก็มีโอกาสได้เงินพิเศษเข้ามา ต่อมาครับเรื่องของท่านที่ ความรักนะฮะทั้งโสดทั้งไม่โสดความรักเด่นมากครับคุยกับแฟนหรือ คุยกับคนที่คุณชอบนะฮะ มีโอกาสสานต่อความสัมพันธ์ต่อเนื่องนะครับ คุณพยายามใจเย็นๆนะฮะเวลาที่เรา คุยกับแฟนแล้วบางทีเรารู้สึกอยากให้เขาทำอะไรให้แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ทำ อย่างที่เราต้องการนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันจะมีปัญหากันได้นะฮะ ช่วงนี้อย่าคาดหวัง นะครับเรื่องต่างๆนานาอะไรที่เกี่ยวข้องกับแฟนเลยที่เกี่ยวข้องกับคนที่เรารักนะฮะเพราะว่าเขาช่วงนี้อารมณ์ศิลปินนะฮะตัวเขานะ เขาก็ทำนู่นทำนี่อยากทำนู่นอยากทำนี่แล้วก็ไม่ค่อยชอบให้ใครมาชี้นิ้วหรือบงการนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีปัญหาถ้าเราสั่งเขาบ่อยๆนะฮะฉะนั้นช่วงนี้ก็คุยทั่วๆไปแล้วกันนะแต่ว่าอะไรที่มันจำเป็นก็คุยตรงๆได้นะครับโอเคนะความรักไม่มีปัญหาหรอกแล้วว่าแล้วก็ดีมีเรื่องดีๆมากกว่าด้วยแต่ช่วงนี้อารมณ์แฟนเรา อารมณ์ศิลปินนะฮะช่วงนี้ก็ระวังอารมณ์แล้วก็คำพูดวาจากันหน่อย สุขภาพร่างกายครับปวดหัวร้อนในแล้วก็มีอาการปวดหลังท่านยินไว้สวระวังโควิดแล้วก็ดวงตามีปัญหาแล้วก็ความดันนะครับต่อมาครับชาวราศี พฤษภนะครับกิจกรรมราศีพฤษภครับในช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเจรจาการติดต่อการต่อรองการพูดคุยเด่นนะครับ ดาวพระจันทร์ที่โคจรทับเนี่ย มันให้คุณมากกว่าให้โทษนะครับให้คุณก็แปลว่าวันนี้ พอจะ เร่งงานก็ได้หรืออยากทำอะไรที่เราอยากทำก็รีบทำให้เป็นพิเศษ ดวงมีคนช่วยเหลือสนับสนุน ดวงยังพอมีการเดินทางไปไหนมาไหนหรือปุบปับฉับพลันอะไรก็ตามก็มีคนช่วยเหลือแล้วก็คนอำนวยความสะดวก หรือบางทีคุณจะคุยเดินทางไปคุย เรื่องผลประโยชน์นะครับก็สำเร็จนะฮะ แสดงว่าถ้าใครที่ทำงานวันนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่สปีดงานได้แก้ปัญหาเรื่องการงานได้ดี มีคนสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือดูแลแก้ไขแล้วก็มีดวงของการเดินทางระยะสั้นๆนะครับแล้วก็เดินทางปลอดภัยด้วย จังหวะชีวิตนะครับในเรื่องของการงานนะครับในระยะเนี้ยก็ต้องระวังข้างลูกน้องบริวารครับอาจจะทำงานหลุดตกหล่นผิดพลาดแล้วทำให้เราต้องดูแลแก้ นะคือมันปัญหาเรื่องงาน มีเจอเรื่องเงินอีกนะฮะมันก็เลยแล้วก็บริวารอีกนะฮะฉะนั้นถ้ามองมันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะแต่ถ้าใครที่ทำงานแล้วสัมพันธ์เกี่ยวกับตัวเลข เกี่ยวข้องกับการเงินมันมีดวงหลุดหลงลืมนะครับมันก็จะ พลาดและเสียหายนะครับแต่โดยรวมเรื่องเงินส่วนตัวหมุนได้ใช้ได้นะครับมีโอกาสได้ซื้อของที่ถูกใจ หรือซื้อมาแล้วของมาส่งในช่วงนี้ก็ได้นะครับก็แล้วแต่ อยู่บ้านนะครับเดี๋ยวเขาโยนของมาแล้วของพัง เพราะว่าช่วงนี้นะครับมันมีมุมมุมดาวนะที่เกี่ยวกับข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวนะฮะ มันเสียมันพังมันหายก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ แล้วก็ประการต่อมานะครับเรื่องของการเงินครับระยะนี้มีข้อดีครับถ้าคุณเดือดร้อนเรื่องเงินทองเรื่องอะไรก็ตามเดี๋ยวมีทางแก้ทางออกนะครับมันยังพอมีคนช่วยเหลือหรือว่าอย่างน้อยถ้าค้าขายขายดีอย่างที่ว่าไปนะครับ ช่วงนี้เงินกับงาน ดวงสามารถจะจัดการปัญหาต่างๆทีละเปราะทีละเปราะได้นะครับ ดวงความรักมาดีกว่านะฮะ ช่วงนี้คนที่โสดนะครับ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับไม่ค่อยโอเคอาจจะมีเหตุปัจจัยให้เราต้องเดือดเนื้อร้อนใจไม่ค่อยสบายกายใจหรือว่าทำอะไรให้เราแบบเรื่องว่าเหมือนกับว่า สมมติว่าคุยคุยกับใครอยู่สักคนนะฮะแล้วเขาคนที่เราคุยด้วยนะฮะเขาอาจจะเกเรงองแงไม่ตามใจหรืองี่เง่าอะไรก็ตามนะครับในช่วงนี้มันจะมีปัญหาเล็กๆปัญหาที่ปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นได้ฉะนั้นต้องระมัดระวังนะฮะใน ในการสัมพันธ์นะฮะกับคนที่เรากำลังคุยด้วยนะฮะแปลว่าช่วงนี้ เบรกๆหน่อย หรือถอยๆห่างหรือคุยทั่วไปนะฮะอย่าเพิ่งรีบนัดหมายกันหรืออย่าเพิ่งรีบลงหลักปักฐาน แต่คนที่มีคู่แฟนแล้วได้ความรักเด่นนะครับช่วงนี้ช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหา ทำอะไรเพื่อกันและกันได้ดีอยู่นะฮะ แต่ว่าเราอาจจะช่วยเขาได้ไม่มากแต่เขาสามารถช่วยเหลือเราได้มาก ปกติแปลว่าดวงเขาเสริมดวงเรานะครับโอเคนะสุขภาพร่างกายนะครับมันมีปัญหาเรื่องของกรดไหลย้อนครับ จุกเสียดแดดแล้วก็ดวงตามีปัญหาท่านอยู่ในวัยสวครับระวังดวงตาเหมือนกันนะครับ แล้วก็เหนื่อยง่ายนะครับช่วงนี้มีการปวดหลังคอบ่าไหล่นะครับโอเคเนาะต่อมาครับ ชาวราศีเมถุนนะฮะ กิจกรรมคนราศีเมถุนครับครับในช่วงนี้นะฮะมันมีดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคนนะครับระยะนี้มันมีคนที่กวนประสาทหรือคนที่ทำให้เราแบบเหนื่อยท้อล้าไม่ค่อยสบายกายใจนะครับหรือว่าทำอะไรที่เราทุกข์ใจนะครับนั้นช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องคนเป็นพิเศษนะฮะแล้วก็ระยะนี้มันก็มีข้อดีอย่างครับในช่วงนี้นะคือถ้าเดือดร้อนเรื่องอะไรตามจะมีคนช่วยเหลือในท้ายที่สุดเสมอนะครับหรือไอเดียปัญญาช่วงนี้ยังดีอยู่คำพูดวาจาคนยังเชื่อถือดูแลแก้ปัญหาอะไรให้ใครคนก็ประทับใจแล้วก็สามารถจะช่วยเหลือคนรอบข้างที่เขาเดือดร้อนได้ ฉะนั้นเมถุนเนี่ย ทำอะไรได้หลากหลายอย่างเลยแต่ โปรเจกต์หรืองานของตัวเองมันอาจจะสะดุดหรือว่าฝืดๆหน่อยนะครับมันเหมือนเกิดมาเพื่อผู้อื่นเนาะ ทำอะไรเพื่อผู้อื่นได้เยอะเลย แต่ทำอะไรเพื่อตัวเองหืมใช้เวลาใช้พลังงานใช้โอ้โหคิดมากนะฮะช่วงนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าคนรอบข้างอะ happy กับเราแต่บางทีเราก็รู้สึกว่า ยังไม่ค่อยได้ดั่งใจในการปั้นตัวเองขึ้นมาสักเท่าไหร่นะครับฉะนั้นนะครับก็ถึงบอกว่าในช่วงนี้นะครับมุมดาวในเรื่องของคนช่วยเหลือ ยังพอมีนะฮะมีอะไรก็ รอบข้างหรือคนช่วยเหลือหน่อย พยายามทำอะไรที่เราอยากทำนะครับ เมถุนอยากลองขยับขยายหางานพิเศษหรืออยากลองทำอะไรที่เราไม่เคยทำมาก่อนอะไรเงี้ยฮะคือมีความท้าทายใหม่ๆก็ลองทำดูนะครับดวงดวงยังเด่นอยู่แปลว่าถ้ามองเรื่องงานโอเคไม่มีปัญหาอะไรมากนักนะครับมีปัญหาทั่วๆไปที่เคยเจอแหละ แต่ผมก็ลองมองว่าคุณอาจจะเริ่มมอง อะไรที่มันขยับขยายนะครับ การเงินของเราได้หรือว่าขยายงานของเราได้ก็โอเคครับยังเดินต่อไปได้นะครับยังมีโอกาสจะขยับขยาย เส้นทางการเงินใหม่ๆเกิดขึ้นได้นะครับโอเคนะดวงยังดีอยู่นะฮะต่อมาเรื่องของ ความรักนะครับระยะนี้ท่านที่โสดนะครับ มันโสดแบบเหนื่อยๆหน่อยนะฮะเพราะว่าเมถุนนี่เวลาโสดนี่แปลกนะเวลาโสดนี่โสดนานเลยนะโสด เลยครับปกติไม่เคยโสด แต่พอดวงคนเข้ามาสักคนสองคนปุ๊บโอ้โหแวะเวียนมาแบบ สมัยก่อนก็เรียกหัวบันไดไม่แห้งนะฮะคือเดินเข้ามาตลอดเวลานะครับฉะนั้นช่วงนี้นะครับมุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักนะครับช่วงนี้ก็ต้องมันมีสองแบบนะฮะช่วงนี้ถ้าใครที่แบบโสดเลยนะฮะ เบรกก่อนดีนะครับอย่าเพิ่งรีบมีคู่มีแฟนแต่ใครที่มีคู่มีแฟนแล้วจริงๆช่วงนี้ดีใช้เววานหรือขอให้ทำอะไรก็ตามยังขอได้นะฮะ ช่วงนี้ดวงมีเสน่ห์นะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาอีกนะฮะในช่วงนี้เพราะว่าดาวพระศุกร์โคจรเป็นสามแก่จุดเกิดนะครับเขาเรียกว่าเป็นปทุมเกณฑ์นะครับฉะนั้นคุณได้ปทุมเกณฑ์แปลว่าเกณฑ์แห่งมีเสน่ห์เกณฑ์แห่งคนเมตตาเกณฑ์แห่งคน นับถือศรัทธาแล้วก็ไว้วางใจเรานะครับฉะนั้นใช้ให้เกิดประโยชน์ในการคุยกับลูกค้าขายงานคุยเรื่องตัวเลขกันเนี่ยโอ้โหอันนี้ดีนะครับสำเร็จเฉยเลยนะโอเคนะครับเสน่ห์เมื่อใช้ให้เกิดประโยชน์มันจะได้ตังค์แล้วก็ประการต่อมาครับเรื่องของ สุขภาพร่างกายครับระยะนี้คือปวดหัวตัวร้อนแล้วก็ร้อนในท่านยินวัยสวครับอาการวิงเวียนศีรษะครับแล้วก็บ้านหมุนแล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของไมเกรนนะครับผมห่วงเรื่องของศีรษะแล้วก็อาการปวดหัวนะครับต่อมาครับชาวราศี เมษนะฮะ เสน่ห์เมษเสื้อผ้าครับวันนี้เน้นสีเข้มๆนะครับโงเ่เฮงเด่นไม่น่าครับวันนี้อยู่ที่ดวงตากับปากครับกิจกรรมภารกิจวันนี้ ต้องบอกว่าเป็นวันที่ speed งานได้นะ พอจะคาดหวังเรื่องเงินทองได้ด้วยแหละ แล้วก็มีโอกาสครับในวันนี้ดาวพระจันทร์โคจรนำหน้าจุดเกิดก็เรียกว่าเป็นสุญญพหะนะฮะมันหมายถึงเรื่องของช่วงนี้ดูแล take care เอาใจใส่คนรอบข้างกับคนรอบตัวจะดีมากนะครับ จะประทับใจมากนะฮะ แล้วก็อีกอย่างคือช่วงนี้ ตัวเราเองนะครับรักอิสระนะครับฉะนั้นก็ไม่ชอบให้ใครมาตีกรอบ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามนะฮะคุณก็อย่าไปตีกรอบใครแล้วกันนะครับ บางทีเราก็ไม่อยากให้ใครมายุ่งวุ่นวายกับเรานะฮะแต่ว่าดูแล้วเราก็อาจจะช่วงนี้อยากไปโฟกัสเรื่องแฟนหรือคนที่รักหน่อยอยากให้ทำนู่นอยากทำนี่ให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้พยายามนะฮะตัวใครตัวมันหน่อยถ้าสมมติว่า คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องครับมันต้องมีพื้นที่นะฮะของกันและกันเยอะหน่อยนะครับ เราก็อยากมีพื้นที่ของเราที่เขาไม่ต้องมายุ่งนะฮะเขาก็อยากมีพื้นที่ของเขาที่ไม่อยากให้เรามายุ่งนะฮะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าปัญหาไม่มีอะไรใหญ่ๆหรอกแต่ว่ามันมีปัญหาจุกจิกนะครับคิดนู่นคิดนี่คิดเล็กคิดน้อยมากกว่านะฮะไม่ต้องกลัวยังพอไหวอยู่นะครับ ดาวสภาพแวดล้อมคนรอบข้างจะอาจจะกดดันเราหน่อยนะครับถ้าใครที่อยู่ราศีเมษจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องเงินก็ได้นะครับช่วงนี้คนอยากให้เราทำอะไรให้มากกว่านั้นนะครับเราก็ทำได้ตามกำลังของเรานะมันจะมากกว่านี้ก็ไม่ไหวแล้วนะครับโอเคนะต่อมาครับชาวราศี พฤษภครับกิจกรรมฮะพฤษภเสน่ห์เสื้อผ้าวันนี้สีเข้มๆเลยนะโงเ่เฮงเด่นไหมนะครับวันนี้อยู่ที่ดวงตากับปากแล้วก็กิจกรรมภารกิจครับวันนี้เป็นวันที่ ดาวพระจันทร์ที่โคจรทับนะครับมันก็ให้โชคให้ลาภให้การเดินทางปลอดภัยให้คนอำนวยความสะดวกหรืออย่างน้อยเรียกว่ามี ลาภปากนะครับมีโอกาสได้ทานของอร่อยมีโอกาสได้ไปในที่ที่เราอยากไปนะฮะ แปลว่าราศีพฤษภช่วงนี้ดวงมันเด่นนะครับในเรื่องที่เราอยากทำเป็นพิเศษแปลว่าคุณช่วงนี้นะฮะ ช่วงนี้นะถ้าเราอยากสปีดงานก็ได้เราอยากจะเดินทางก็สำเร็จอยากจะขอให้ใครช่วยเหลือก็ได้ครับช่วงนี้เรียกว่าเป็นช่วงที่ใช้สิทธิ์นะฮะให้ประหยัดให้เต็มที่หน่อยนะครับสิทธิ์แห่งดวงดีนะครับ เหมือนมีคูปองแห่งโชคลาภคุณจะไปซื้อหรือไปใช้นะฮะให้ใครช่วยเหลือเราหรือให้ใครทำอะไรให้ก็เขาก็จะไม่ปฏิเสธนะครับนี่คือจุดเด่นนะฮะแล้วก็สำคัญราศีพฤษภครับในช่วงนี้ ที่ดาวพระจันทร์โคจรทับนะครับ พระจันทร์มาจากสาชะนะครับแปลว่าช่วงนี้อาจจะเข้าสังคมบ่อยหน่อยเนาะ หรือไม่ก็อาจจะต้องพบปะผู้คนมากหน้าหลายตาทางโซเชียลบ่อยหน่อยนะครับ แต่ไม่มีปัญหาอะไรครับก็เคลียร์แล้วก็จัดการถ้ามีปัญหาอะไรก็ตามเดี๋ยวเคลียร์ได้แต่อย่างน้อยก็ให้รู้ว่ามันมีทางแก้ทางออกทุกเรื่องเลยนะครับดวงราศีพฤษภเป็นดวงที่เฮง ช่วงนี้ใครอยู่ใกล้แล้วมีปัญหาเดี๋ยวเขาจะคลี่คลายด้วยตัวเขาเองนะครับเนี่ยมันเหมือนมีเป็นดวงเยียวยานะฮะเยียวยาใจใครได้แล้วก็เยียวยาสถานการณ์รอบด้านนะครับได้เป็นอย่างดีนะครับโอเคนะต่อมาครับสุดท้ายครับ ราศีเมถุนครับเสน่ห์เมถุนเสื้อผ้านะครับ วันนี้เน้นสีเข้มๆนะครับโงเ่เฮงเด่นไปหน้าครับวันนี้อยู่ที่ดวงตากับปากครับกิจกรรมภารกิจวันนี้ก็เป็นวันที่เด่นในเรื่องของการแก้ปัญหาคุยแต่เรื่องต่างๆนานาคนเห็นใจดาวศุกร์เป็นวัตถุเกณฑ์นะครับดาวศุกร์คือเสน่ห์ผู้ช่วงนี้มีเสน่ห์ คุยกับใครครับเขาก็รู้สึกดีกับเราหรือว่าอย่างน้อยโน้มน้าวใจใครได้ก็สามารถโน้มน้าวใจได้แล้วก็ช่วงนี้ มุมดาวการเดินทางปุบปับฉับพลันบ่อยระมัดระวังนิดนึงนะครับการขับรถหรือว่าการไปไหนมาไหนนะฮะแล้วก็ดาวอาทิตย์กับดาวพระเกตุโคจรอยู่ตำแหน่งการเงินนะครับมันก็จะมีข่าวดีๆเรื่องเงินทองแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เงินพิเศษพิเศษครับในช่วงจากนี้มาด้วยนะฮะพอไหวอยู่ครับพอไหวนะฮะดวงทั้งสามราศีนะครับโอเคครับจบครับขอบคุณที่ติดตามนะครับท่านที่ฟังคลิปกลางคืนก็หลับฝันดีครับส่วนที่ฟังรุ่งขึ้นก็คิดสิ่งใดสำเร็จครับมีอะไรที่ทำได้ทำไปก่อนอะไรที่เราคิดแล้วไม่สบายใจเบรกไว้ก่อนนะครับโอเคนะ แล้วก็ผมเราเจอกันอีกที่นะฮะที่เพจได้นะฮะผมก็จะพยายามลงเพจนะครับเพจชื่ออาจารย์ณัฐนรรัตน์นะครับเนี่ยฮะเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันอีกนะฮะห้องอื่นได้นะโอเคครับช่วงนี้พยายามอยากหา เพื่อนๆนะฮะมา อยู่รวมกันหลายๆที่เผื่อ อนาคตมีช่องไหนมันหายไปนะฮะเราก็จะได้มีอีกที่หนึ่งที่จะเจอกันบ่อยๆนะครับไปแล้วครับมีความสุขมากนะฮะแล้วก็ขอให้มีความสุขและความสำเร็จนะครับแล้วก็ ความแข็งแรงนะครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ